สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้องยอมรับว่าทุกวันนี้มีผู้ใช้ Facebook เนี่ยมากขึ้นนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยใช้เป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะคะซึ่งไม่ใช่เฉพาะเด็กๆด้วยค่ะ
ครับ
มีผลสำรวจล่าสุดนะคะ บอกว่าอายุเฉลี่ยของผู้ใช้เนี่ยมากขึ้น 3 ปีนะคะคือตอนนี้เนี่ยมาอยู่ที่
ครับ
41 ปีแล้วนะคะ
นั่นก็หมายความว่าสามารถเข้าถึงกลุ่มคนกลุ่มใหญ่นะครับ แล้วก็มีกลุ่มคนที่อายุมากขึ้นใช้ Facebook กันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นคนเพศไหนวัยไหนนะครับ ก็สามารถใช้ Facebook แบบรู้เท่าไม่ถึงการได้เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะการกดไลค์หรือแชร์เรื่องราวต่างๆ ที่อาจจะส่งผลเสียต่อตนเอง แล้วก็สังคมโดยรวมแบบไม่ตั้งใจเนี่ยแหละครับ วันนี้ก็มีกรณีศึกษานะครับมาให้พิจารณากัน
ใช่ค่ะ เริ่มมาดูจากการที่กดไลค์แล้วก็ส่งผลกระทบต่อตัวเองกันก่อนนะคะ ซึ่งเชื่อหรือไม่ว่าการกดในแต่ละครั้งเนี่ยสามารถบ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณได้มากกว่าที่คิด เรื่องนี้นะคะเป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ค่ะ ที่ใช้ระบบอัลกอริทึมนะคะ ซึ่งหมายถึงกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนค่ะ ซึ่งเป็นระบบเดียวกันนะคะที่ใช้วางแผนการใช้ทรัพยากรทางธุรกิจขององค์กรต่างๆ ก็เลยค่อนข้างน่าเชื่อถือได้นะคะ
ซึ่งทีมวิจัยเนี่ยนะครับเขานำมาใช้ในการวิเคราะห์การกดไลค์ของผู้ใช้ Facebook ชาวอเมริกันครับจำนวนกว่า 58,000 คนก็พบว่าเพียงแค่การกดไลค์เนี่ยนะครับมันสามารถจะบ่งบอกหรือว่าทำนายเพศสภาพอายุชาติพันธุ์ IQ ศาสนาแนวคิดทางการเมืองหรือพฤติกรรมการสูบบุหรี่การใช้ยาเสพติดอีกทั้งสถานภาพความสัมพันธ์และจำนวนเพื่อนใน Facebook ได้อย่างแม่นยำครับซึ่งผลที่ตามมาก็คืออาจจะทำให้ผู้ที่ไปกดไลค์นั้นถูกคุกคามความเป็นส่วนตัวจากผู้ที่ไม่หวังดีได้ง่ายกว่าที่คิดครับ
ค่ะมาถึงการกดไลค์กดแชร์ที่มีผลต่อสังคมโดยรวมกันบ้างนะคะ ซึ่งหลังๆมานี้เรามักเห็นการแชร์ภาพการบาดเจ็บอุบัติเหตุการเสียชีวิตนะคะของทหารใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ระบุว่าหากร่วมกันแชร์ช่วยกันกดไลค์จะเป็นการช่วยกันสดุดีวีรกรรมของทหารเหล่านี้นะคะ แต่ทั้งนี้หน่วยทหารเจ้าหน้าที่ในพื้นที่และญาติผู้เสียชีวิตเขาไม่คิดอย่างนั้นนะคะ
เห็นได้จากข้อความใน Facebook ของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 เนี่ยแหละครับเขาเอามาลงไว้บอกว่าขอความร่วมมือชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กครับให้ช่วยกันหยุดแชร์หยุดคอมเมนต์หยุดกดไลค์ภาพทหารเหล่านี้เนื่องจากมันเหมือนกับเป็นการประกาศผลงานของโจรใต้มากกว่านะครับเป็นการสดุดีผู้เสียชีวิตซะอีก อีกทั้งเป็นการบั่นทอนกำลังใจของทหารในพื้นที่รวมทั้งตอกย้ำความสูญเสียให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตจึงอยากให้ผู้ใช้สื่อออนไลน์นั้นใช้วิจารณญาณในการกดไลค์หรือว่าแชร์ภาพเหล่านี้ด้วยนะครับ
ค่ะเห็นได้ชัดนะคะว่าการแชร์ภาพในลักษณะนี้เนี่ยมีแต่เสียกับเสียแต่ว่า
ครับ
จากแผ่นภาพเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่าผู้ที่ได้เนี่ยก็น่าจะมีอยู่ฝ่ายเดียวนั่นก็คือผู้ที่เป็นคนตัวตั้งตัวตีนะคะในการนำคลิปต่างๆภาพต่างๆที่น่ากลัวเนี่ยนะคะมารวบรวมกันไว้เพราะว่ายอดกดไลค์เนี่ยจะพุ่งกระฉูดเลยนะคะ
หรือตามเจ้าของเพจต่างๆเนี่ยแหละครับที่เอาภาพความรุนแรงเนี่ยมาลงเอาไว้หลายคนก็จะไปกดไลค์เพจกันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าก็เกิดคำถามที่ชวนสงสัยแล้วครับว่าจะเอายอดไลค์ไปทำอะไรและที่สำคัญคือน่าสงสัยไปกว่านั้นก็คือกดไลค์แล้วได้บุญกดไลค์แล้วช่วยกันบริจาคเงินเขาบริจาคเงินกันจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ แล้วก็ใครจะเป็นคนจ่ายนะคะเรื่องนี้หลายคนสงสัยดิฉันเองก็สงสัยเหมือนกันเอาละค่ะมีข้อมูลนะคะที่อาจจะช่วยตอบคำถามเหล่านี้ได้เหมือนกันอยู่ในบทความทำบุญไม่ต้องใช้เงินแค่กดไลค์เท่ากับบริจาคจริงหรือไม่นะคะเผยแพร่ทางหนังสือพิมพ์
อืม ครับ
Post Today ค่ะเขายกตัวอย่างนะคะกรณีการโพสต์รูปถ่ายเด็กที่ป่วยหนักด้วยสาเหตุต่างๆกันไปและบอกว่าเพียงแค่เรากดไลค์หรือว่าแชร์เนี่ยก็จะมีองค์กรหรือว่าหน่วยงานแล้วก็ Facebook เนี่ยจะช่วยบริจาคเงิน
อืม
โดยนับจากจำนวนไลค์แล้วก็ยอดแชร์ที่พวกเรากดกันนะคะ
ซึ่งในทางการพิสูจน์หรือว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับเราไม่มีทางจะรู้ได้เลยครับว่าหลังจากที่เรากดไลค์หรือว่าแชร์ออกไปแล้วเนี่ยนะครับพวกเขาไปบริจาคเงินกันจริงๆหรือเปล่าจ่ายเงินกันยังไงจ่ายไปเมื่อไหร่เนี่ยนะครับแต่ว่าที่แน่ๆมีข้อมูลที่ย้ำชัดครับว่า Facebook เองไม่มีนโยบายที่จะบริจาคเงินในลักษณะนี้อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาในบ้านเราอาจจะมีการยังไม่มีการสืบสาวราวเรื่องนะครับการบริจาคเงินอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับอย่างจริงจังแต่ในต่างประเทศเขาเปิดเป็นเว็บไซต์ครับที่จะตามล่าหาว่าภาพที่แชร์กันออกมาใน Facebook เนี่ยมีความจริงอยู่บ้างหรือเปล่า
ค่ะซึ่งก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการหลอกลวงนะคะซึ่งนักไล่ล่าความจริงกลุ่มนี้สรุปว่าคนที่ทำรูปหลอกลวงพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมักจะเป็นคนขี้เหงาแล้วก็ต้องการให้คนสนใจค่ะโดยอาศัยความทุกข์ยากแล้วก็ความใจบุญของคนอื่นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามการกดไลค์ได้บุญเนี่ยใช่ว่าจะเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งหมดเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยเคยมีหลายๆองค์กรนะคะนำกลยุทธ์เหล่านี้มาใช้ซึ่งเขาก็บริจาคกันจริงๆแหละค่ะเพียงแต่มีเงื่อนไขก็คือต้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กันก่อนนะคะซึ่งถ้าคิดในแง่ดีก็เท่ากับว่าได้ผลดีกันทั้งสองฝ่ายนะคะก็คือคนกดไลค์ได้บุญจริงๆบริษัทก็ได้แฟนเพจเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
อืม ครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าการกดไลค์หรือการแชร์โพสต์ต่างๆใน Facebook นั้นไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับกระทบกระเทือนกับคนวงกว้างเหมือนกันโดยเฉพาะกับตัวท่านเองด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็อย่างกรณีที่มีการถกเถียงกันบนโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางครับว่าการที่มีคนเอารูปญาติของตัวเองที่ป่วยหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยนะครับงานศพต่างๆมาลงเนี่ย
<laughs> ใช่ ค่ะ
การกดไลค์เนี่ยนะครับมันหมายถึงอะไรกันแน่
มันควรหรือเปล่านะคะ
อืม
อันนี้บอกไม่ได้เหมือนกันจริงๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยตีความหมายของการกดไลค์เนี่ยต่างกันไปจริงๆบางคนก็อาจจะหมายถึงถูกใจหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าหมายถึงรู้แล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาพลักษณะอย่างที่คุณเกณฑ์บอกเนี่ยเป็นไปได้ก็คือไปโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจอะไรแบบนั้นจะเข้าใจกันกว่านะคะ
ครับ ครับ รู้แล้ว ครับ อืม ใช่ครับก็เป็นหนึ่งกรณีศึกษาหลายๆตัวอย่างที่หยิบยกมาให้ได้เรียนรู้กันเนี่ยนะครับ